คลิปนี้ฉิมารีวิวความรู้สึกของผู้หญิงเวลาใส่ผ้าอนามัยสูทเย็นมันสิเป็นจะได้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลองใส่กันเลยว่าความรู้สึกของผู้หญิงเวลาใส่ผ้าอนามัยสูทเย็นมันสิเป็นจะได้ป๊าบมาแล้วนี่ใส่ยังได้หรอวันนี้อ่ะแตแล้วมันน่าจะแกะนี่อ๋อฉันว้าวที่เราจะใส่ผ้าอนามัยสูทเย็นเจะตีกลับอีกหายตายแล้วมันจะสนิทมาแล้วก็ามันจะน่าติดใจให้ผู้หญิงเขาเห็นสิ อ่ะตอนนี้เ่ยมันติดแค่เสด็จมาเท่นี้ติดแค่เด็คือเห็นผู้ชายหลายคนมักว่าขี้เดียดผ้าอนามัยว่าสักที่คิเดียดไหนนี่มันก็ดีๆอยู่อันใส่แล้วก็ใส่เด้แล้วอันขี้เดียดแั่นน่ะขี้เดียดผ้าอนามัยเหยนบ่เห็นไปขี้เดียดเลยม้วนใส่ม้วนใส่สิเป็นสิตายนะมันทั้งจับทั้งรูปนน่ะแล้วบ่ตผ้าอนามัยเราขี้เดียดตายแล้วป๊าบ มเป็นิาปสิแปลกกนะเย็นอยเป็นเยนๆนะน้า้ยิ่งจะคือมันคือค้ากันเห็น่เป็นเยนนะเก็บเบียปนาบไปใส่ก่อนจัไป เย็นทั้ป่าไปโดนเลยเย็นนัะเย็นเดียมๆเย็นแล้วเย็นซ่านเข้าไปในใครแล้วมาเย็นในโมเดลนี้นะเย็นแต่นโมเดลเดียวกันเลยนี่มันเย็นกว่าที่คิดไปอีกเพราะตอนแกะมาผมคิดว่ามันจะเย็นนะเพราะมันจับคนแบบธรรมดาแต่ว่ามันใส่ไหมเย็นขึ้นเย็นขึ้นเรื่อยๆเลยขนาดโมมีหูยังรู้สึกเย็นสมนี้ขนาดหูสมน่ะ